Say hi. Hey สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำการ์ดวันคริสต์มาส อันนี้ออกแบบไว้แล้วนะ เป็นต้นคริสต์มาสนะ วันนี้เราจัดพ็อปแบบว่า น่ารักมากเลย ก็ วันนี้เรามีพ็อปแปลกๆนะคะ เนื่องจากตอนนี้เป็น เดือนแห่ง ความสุข วันคริสต์มาสแล้วก็วันปีใหม่นะคะ เราก็เลยไปซื้อลูกแก้วนี้มา มันน่ารักมากเลย แล้วก็ นี่เป็นดาว แบบระยิบระยับ แล้วก็นี่เป็นต้นคริสต์มาส เปิดไฟได้นะ น้องน่ารักมาก น่ารักจริงๆ วันนี้นะคะ เราจะมาทำการ์ดวันคริสต์มาสกัน เราก็เลย มีการจัดพ็อปนิดนึง ให้มันแบบเข้ากับเทศกาลแหมน่ารักมากเลย น้อง snowman นี่ น่ารัก เป็นลูกแก้วนะ น้องน่ารัก วันนี้ก็เป็นหวัดนิดหน่อย เราไปซื้อของที่ B2S มา แล้วก็ไปซื้อของที่ DIY มา อันนี้ได้มาจาก DIY นะ นี่ได้มาจาก DIY แล้วก็ วันนี้ก็จะทำการ์ดวันคริสต์มาส ก็จะเป็น มีดนะ เป็นมีดฉลุ จะทำเป็นแบบเป็นการ์ดชั้นๆ เดี๋ยวจะมาดูกันว่า นี่ มาดูกันว่าจะทำการ์ดเป็นรูปแบบไหนนะ มีทั้งกาว แล้วก็กาวสองหน้า มีด ใบมีด แล้วก็กากเพชร แล้วก็ ถาดใส่สี อันนี้จะยังไม่ได้ใช้นะ ซื้อมาไว้ก่อน ซื้อเอาไว้ไปเที่ยวข้างนอก โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเราจะทำการ์ดเป็นรูปแบบไหน ค่ะ ไปเลย
นี่เราก็จะทำต้นคริสต์มาสนะคะ เราก็ทาสีเขียวเอาไว้เลยในกระดาษ100ปอนด์นะคะ ที่ใช้กระดาษ100ปอนด์นะคะ เพราะว่าจะได้มีความคงทนนะคะ แล้วก็ วิธีพับนะคะก็คือพับ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ พับมุมลงมานะคะ แบบนี้ เพื่อนๆเคยพับนกกันไหมคะ เหมือนการพับนกได้ค่ะ ดูกันต่อไปนะคะว่า เราทำยังไง
ถ้าเข้ามาดูแล้วก็อยากทำตาม ทำตามได้เลยค่ะ ทำไม่ยากค่ะ แค่เหมือนการพับนกเท่านั้นเอง แตกต่างกันที่ เราใช้กระดาษแข็ง ขั้นตอนนี้นะคะก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ใช้เวลานิดนึง เป็นการพับแฉกของต้นคริสต์มาสนะคะ พับให้ครบนะคะ ก็จะจับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็กดลงไปให้เท่าๆกันค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราก็ตัด เป็นใบของต้นคริสต์มาสนะคะ ตัดเป็นแฉกๆ ตอนนี้เราก็วัดก่อนนะคะ กลัวตัดผิดนะคะ ก็ ขีดจุดๆเอาไว้นะคะ ขั้นตอนนี้ก็ระวังมือนะคะ กระดาษค่อนข้างแข็งค่ะ ถึงเวลาแยกน้องออกจากกันแล้ว ก็จะติดๆนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้องน่ารักไหม นี่เอามาติดกระดาษแล้ว ตอนนี้เพิ่มริบบิ้นขึ้นมาด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้คลิปยาวนะคะ เราก็แอบไปวาด มาลัยของ คริสต์มาส หรือเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะ นี่ ต้นคริสต์มาสของเรา เรา จะติดแบบนี้ดีไหม แต่ก็ สวยดีนะ ก็สวยแหละ นี่ที่เห็นกระดาษเป็นกลมๆนะคะ คือเราจะทำการ์ดเป็นชั้นๆ นี่ แล้วก็ มีความแบบ มีความไฟนิดนึง พูดถึงกระดาษกลมๆก่อนนะคะ เราอยากจะทำเป็น การ์ดชั้นๆ แล้วเราตัดกระดาษผิด ไอ้กลมๆเนี้ยเป็นฐานของ ต้นคริสต์มาสอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูว่าต้นนั้นเราทำยังไง
นี่คือการวาดรูปในที่มืดนะคะ ก็จะมีความมองไม่ออกนะคะ ว่าวาดอะไร แต่เอ๊ะ มันก็ดูออกอยู่นะ มันคือหมวกค่ะ มองให้เป็นหมวกนะคะ นั่นแหละค่ะ ดูไม่ออกว่าเป็นสีอะไร นอกจากสีดำ ฮ่าฮ่า ตอนนี้เรากำลังวาด ผ้าพันคอของสโนว์แมนอยู่ เราลงสีแดงนะ ทำไมมันเป็นสีดำ ไม่เข้าใจ พอดีไฟห้องเสีย แล้วเปิดแต่ไฟหน้าห้องน้ำ ก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ที่มันมองไม่เห็น ตอนนี้เริ่มเห็นหรือยัง ตอนนี้เรากำลังวาดกล่องของขวัญอยู่นะ ทำไมกล้องมันไม่โฟกัสให้อ่ะ มองให้ออกแล้วกันนะคะว่ามันคือกล่องของขวัญนะ <sighs> ไฟห้องก็เสีย แต่อยากจะถ่ายคลิป
อันนี้นะคะเป็น ไม้เท้านะคะ ที่เป็น ขนมน้ำตาล ที่น่ากิน น่ากิน เห็นไหมว่ามีอมยิ้มด้วย แต่เราแค่วาดเล่นๆเฉยๆ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเราติดยังไง
จุดประสงค์ของคลิปนี้ก็คือ เราอยากทำอะไรให้เพื่อนคนหนึ่ง ที่เขา ก็จะแสนดีเลย ซื้อขนมให้ตลอด
Be kind to one another.
คอยให้คำปรึกษา
Don't give in to fear. That's all that I am asking for Christmas time this year.
เรา ก็ โคตรจะเกรงใจเขา เลย
We've had enough of fighting,
แต่ เราไม่ค่อยมีโอกาส
dying in the streets.
สักเท่าไหร่
For Christmas, I just want a little peace.
วันนี้ถือว่า มีโอกาสแล้ว
Be blind to one another.
ที่จะตอบแทนเพื่อนคนนี้
The differences are small.
ทั้งๆที่
We all have got a cross to bear.
ตัวเราก็ ไม่ได้มีเงินอะไรมากมาย
All have got our fault.
แต่เราก็อยากจะให้ ก็อยากจะบอกว่า ขอบคุณนะคะ ที่เป็นเพื่อนกัน มาตลอด นี่ในที่สุดเราก็เสร็จแล้ว เย้ มีความแบบ เป็น pop-up ขึ้นมา สวยมาก นี่ข้างหน้า Merry Christmas and Happy New Year ข้างในเราจะทำเป็น Pop Up ส่วนข้างนอกนะ ข้างนอกเราก็จะทำเป็นแบบชั้นๆแบบนี้ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ สวยมาก เราจะเล่าอะไรให้ฟัง คือก่อนหน้าที่เราจะทำการ์ดตัวนี้เสร็จ เราตัดกระดาษผิดเว้ย เราจะทำการ์ดเป็น Pop Up แต่เราอยากจะทำการ์ด เป็น Pop Up ขึ้นมาแบบ3มิติ แต่เราดันทำผิด ดูไปเรื่อยๆนะคะว่าเราทำยังไง กับ กระดาษอันนี้ นี่ค่ะ พอตัดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ เราก็เอามา ตัดตรงกลางเพื่อที่จะ เสียบ เข้าไป คือตอนแรกอะ เสียบน้องเข้าไปไม่ได้ ก็เลยตัดให้ขาดเลย แล้วก็เสียบอีก ชิ้นหนึ่งเข้าไป เป็น3มิติแบบนี้ น้องเขาก็จะเป็นแบบ3มิติ เห็นได้ทุกด้านแบบนี้เลย
น้องต้นคริสต์มาสต้นนี้ กลายเป็นโมเดลซะแล้ว แต่ก็ สวยนะ ทำเป็นเล่นไป
และนี่มือของเรากลายเป็นสีทอง เพราะว่า เจ้านี่ นี่คือ ผงทองคำและ แปรงแต่งหน้าของเรา เราต้องเสียสละแปรงแต่งหน้าของเรา กว่าจะได้งานออกมาแบบนี้ ก็ทำผิดไปหลายรอบเหมือนกัน ใช้กระดาษไปเยอะมาก
Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas, I just want a little peace. Be blind to one another. The differences are small. We all have got a cross to bear. We all have got our faults. For once when we're affronted, can we turn the other cheek? For Christmas, I just want a little peace. And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe. Rejoice for all the happiness, mourn for all the grief. It's all that I am asking for this lonely Christmas Eve.
Merry Christmas and Happy New Year ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุข คิดสิ่งใด สมความปรารถนา แล้วก็
Let's shine on one another
ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม
the light that we have saved.
และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
Jealously we've guarded for the coming rainy days.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลย
If only for a moment we can make the darkness cease.